สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับ มาพบมาเจอกันแล้วกับหนุ่มนากาเซ วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยวครับ หินนาคาครับ ใกล้ๆกับน้ำตกกินนารีครับอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับครับนี่ครับเพิ่นกำลังสร้าง นี่ครับ หินนาคาครับเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งครับนี่แค่ มาเที่ยวได้นะครับ ถ้ำนาคาต้องลงแอปด้วยพี่น้อง ไปครับทางเดินขึ้นไปครับนี่ครับ ไปเลย ครับทางหนทางเดินครับ นะครับถ้ำนะครับ เป็น ผา ไปครับ มีไก่น้ำเดียวครับ นะครับ เดิน นะครับ
เมื่อกี้มาเส้นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ครับเดิน พาไปนำเบิ่งใกล้ๆเลยครับ เป็นโอ้โหอันซีนนี่ครับ นี่ครับ ไปตั้งกองอยู่ นี่ครับ ก้อน เป็นก้อนหินครับ ไปต่อครับ ไปแล้ว <laughs> สุดยอดครับพี่น้องโอ้นี่ครับ เป็นก้อนหินสลับซับซ้อน
พ่อจ๋าพ่อจ๋ายืนอยู่ตรงนั้นล่ะ นี่นะ
เกาะไว้ เออนั่นแหละ
นี่ครับ
นั่นแหละค่ะ โอเค นั่นแหละเกาะมือเดียว
นี่ครับ ไม่ใช่ถ้ำนาคานะครับถ้ำครับ ไป ครับ ต้นไทรครับ ทาง
เนี่ยไปน้ำตก น้ำตกเจ็ด
นี่
บันไดแบบนี้กันนะปลา
เนี่ยครับ มันปลาโลมาไหมครับ นี่ นี่ เพิ่นว่าถ้ำนาคานาคี หินนาคี ไป ข้างล่างน้ำตกกินนารีเลยพี่น้องอยู่ตรงนี้ ในน้ำโมมีแหละ น้ำผมมีครับ เมื่อ20 กว่าปีผม เคยมาเที่ยวอยู่ครับนี่ ครับ กลับมาอีกทีนึง ทางน้ำไหลได้ยินเสียงน้ำอยู่ครับพี่น้อง ยังไหลอยู่ครับ โอ้น้ำไหลใต้น้ำครับใต้หินนี่ครับ ดังกลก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 อยู่ครับ นะครับ นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งกันจ้าๆแค่แน่ครับ ฟองน้ำครับเนี่ย ฟังเสียงน้ำไหล โอ้ลงไปทาง ครับ นั่นคือน้ำตกกินนารีครับพี่น้อง อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับพี่น้อง เคยมาให้กันครับ เกือบ20 กว่าปีแล้วนะครับ มาหน้าฝน ไปต่อเลยครับไป ครับนี่ครับ ต้อง เดินขึ้นมาครับปีนไปนะครับคนที่ชอบแอบแบบ adventure นี่ มาครับปีนไปเรื่อยๆไปครับ ไป ครับ เก็บภาพสวยๆไปฝากพี่น้องครับนี่หิน เป็นหิน ครับ ผมมาตั้ง เข้ามาตามซอก ตามลึกครับพี่น้อง ตรงข้างๆทานน้ำตกกินนารีครับลงไปตรงนู้นครับ อันหินนาคีครับทำนาคาอยู่อีก น้ำตกหนึ่งครับ แต่ว่า เยี่ยมชมกันครับ นักท่องเที่ยวก็หลายหลายครับ มาหลายจากหลายที่หลายสถาน ครับ ไปครับ ไปต่อครับ เตือนอีกครับ เป็น ป่าเป็น โขดหินครับ เป็นป่า ครับ เดินต่อไปครับ เพื่อไปถึง ปลาโลมาครับ ปลาโลมา ไปครับ ตามเจ้าหน้าที่เพิ่นไปเลย นี่ครับ เห็ดครับพี่น้อง เห็ดกระด้างเพิ่นว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกดอกว่าไงครับพี่น้อง ผู้ใดมักซุปเห็ดเด้อเห็ดกระด้างครับพี่น้อง ดอกพักนี้ ไปครับ ไปไกลไปฮอด โลมาเลยครับ ทางครับ ก็ แค่วันแล้วครับ ไปครับ เดินก็ต้องเบิ่งหนทางครับมี อันตรายอยู่ครับ
อันนี้ถ้ามีน้ำจะไหลมาตรงนี้
ครับ นี่ครับ บรรยากาศ กับน้องมะนาว
ทางนั้นทางนั้นถูกแล้วถูกแล้ว
นะครับ ชอบปีนเขาพวก นะครับ
คราวนี้แม่จะเป็นคนนำทาง โอ้โหแม่อะ
<laughs> ไปครับ
ที่ว่าเชือกให้กลับที่ไหนได้
น้ำตกกินนารีครับ นี่แต่
พอมาเข้ามา
ครับ น้ำตกกินนารี
โอ้ตรงนั้นมันเป็นอะไรคะ
ไปหน่อย
อ๋อเป็นแต่ก่อนจะเป็นน้ำตกค่ะ
ไม่ไอที่อันนั้นมันเป็นไม้ยื่นมาหรือยังไงคะ
อ๋อจะเป็นขอนไม้ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะตรงนั้นค่ะ
ไปได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
นี่ครับ
นี่เขาว่าเอามากินเอามาใช้ทุกปีใช่ไหม
ลอดเข้าไป โอ้ ต้อง เอ็กซ์เรนเจอร์หน่อยครับ
หนึ่งสอง
ที่เหนือ
โอเค
พ่อครับนี่
โอ้ เหมือนหัวเต่าเลยตรงนี้
<laughs>
นี่อะไรเนี่ย
ครับ บรรยากาศ
สวยมากมุมนี้สวย
น้ำตก
มันจะเห็นความเห็น
เนี่ยครับ เป็นหินก้อนใหญ่ๆ
ไปตามน้องมาไปตามน้องรอดมาโอ้แผ่นหิน เนี่ยเหยียบน้ำ
ครับ นะครับ เดินมา
ไปครับ
ในถ้ำ
รอดเข้ามาเลยครับ
รอดเลยครับรอดเลย
รอดมาง่าย
เดี๋ยวลองลื่นได้ลูก
ตรง นั้นมันจะเลื่อนลูก ต้องรอดมาเหยียบไม้มา
ครับนักท่องเที่ยวครับ
นั่งเลยน้ำตก
<laughs> เสียงน้ำตกเช็คเช็คเช็คครับบรรยากาศ
ไหนแล้วน้อง ยังไงน้องน้ำตก
นี่ครับหินปลาโลมา นี่
ได้อะไร
นักท่องเที่ยวก็มาหลายคนครับ เนี่ย น้ำตกกินนารีครับตัวนี้
ใช่
ตกกินนารี เป็นอีกชั้นครับ ผมบอกมึง นักท่องเที่ยวกันหลายครับ อยู่ด้านหลังของผมมันก็คือ ปลาโลมาครับ นะครับ
ไม่เหนื่อยเลยไป
ปลาโลมาครับพี่น้อง เห็นโลมา ไปครับ พาพี่น้องไปบึง มีหลายๆที่ครับ ไปครับ
ตาม
<laughs>
มาทุกที่เลยนะทุกที่กับเซเว่นไม่ปิดการแจ้งเตือนเนาะ
ครับมา
น้องนาง น้องนางชูสองนิ้วให้หน่อยสู้ไหมคนไปเดินไปก็ให้เดินกัน
<laughs> เอาก็ถ่ายรูปก่อน
นี่เลย
<laughs> ไปครับเดินทางไป ทางในหินก้อนหนึ่งครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ครับ เนี่ย จะหล่น ครับแค่เถาวัลย์ ก็ไม่หล่นแล้วครับ ไปต่อครับ หันหลังลูก เวลา
ไม่เป็นไรถ้าหนู
นั่งหันหลังแบบแม่
หันหลังเอา
เอาเท้าเหยียบตรงนี้
เท้า ก้าวลง
แล้วน้องหันหลัง
นั่นแหละเออนั่นแหละเออถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วเออ
มันก็เหมือนปีนบันไดขึ้นไป ขึ้นฟ้าพ่อข้อหลา
ค่อยๆถอยทีนี้
ค่ะค่อยถอยลงมาลูก
เอาพี่เหนือ หันมองกล้องหน่อยพระเอก
จับเหล็กทีนี้
ถอยก็ได้ถอยลงไม่หนึ่งวะ
ไม่เดินหน้าแล้วแหละ
เดินจับราวเหล็กนะเดินไปเลยเดินทีละก้าวไปเลยครับ
อืม
โอ้เก่งมากเลย
อืม
เก่งครับ
อย่ารวมกันเดินเดินไปเอออย่างนั้นแหละ
สุดยอดค่ะน้องนาว
ขาจะได้ไม่รวมกัน ไป
นี่แหละของขวัญวันเกิดลูก
ไปเดิน กลับมาครอบครัว
ขาจะได้ไม่รวมกันไปอย่าเอาขารวมกัน
เดินไปแล้ว มากันแบบครอบครัวครับ
ก้าวขาให้ถูก
ไปบันไดราวเหล็กไป
ช่างทำมาดูผิด
เดิน ทางขึ้น
มันแบบว่า
แนวครับ
ทำรับมุมมันก็จะดี
ทางขึ้นทางนี้ก็ได้ แนวครับ
เพื่อให้ทุกคนได้มาเที่ยว แค่นี้
เห็นนาคาได้ครับเลยครับโบเมนเรือดำน้ำได้พี่น้อง บักไงได้ครับ
เป็นของขวัญวันเด็ก พาเด็กเที่ยว
ครับหนทางเดินครับไปเนาะ เครื่องดึงนะครับ ไปครับไปต่ออีก อู้เดินไกลอยู่เลยพี่น้อง คนที่ชอบแบบ ปีนป้ายปีนเขาครับ ใช่ครับนี่ครับ ลักษณะของตาครับ
ไกด์ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย
นี่ ลักษณะของตา นี่ครับ มันเป็นส่วนลำตัวหรือเปล่าพี่เหนือ
โอ้นี่ไงตาจมูก
ครับมีตามีจมูกด้วยนะครับ นั่นครับ
เออฝั่งนี้ก็เป็นตาเป็นจมูก
<laughs> นี่ครับเป็นส่วนหัวครับ
จมูกมัน
อยู่ดีมีสุขครับอธิษฐานเนาะ นี่ครับ ตามีจมูกครับ
ตอนมอง
ส่วนหัวนี่ครับ
แต่ตอนถ่ายรูปมาเนี่ยเป็นแบบ เป็นสีเขียวโน้ตยืนถ่ายที่ไหนครับ
ถ้าเวลาออกมาตรงจุดนี้จะเหมือนรอยยิ้ม
ใช่ใช่นี่มันเหลืองนี้น้องนาวออกมาก่อนลูก
นี่ครับ ส่วนลำตัวนี่ครับพี่น้อง
นาวออกมา
ลำตัวครับ
น้องนาวออกมา น้องนาวออกมา ไม่อยากออกโอ้
นี่ครับ
พี่โอขอน้ำได้ไหม
จิบ
เอาหน้าไปยืนทางนู้นโอ้
นี่ครับ ส่วนลำตัว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พ่อจ๋าพ่อมาอยู่จุดที่น้องเนี่ยเหมือนยิ้มเลยนะคะ ลองนั่งลงลองนั่งลงแล้วถ่ายดูพ่อ
นี่ครับ
ลุยกันต่ออุ้ยนั่นหน้าเลยเหรอคะ
ไปครับ ส่วนตัวลำตัวครับอันนี้
ตามอย่างนี้แล้วโอเค
สวยเนาะ
ครับ
เออ ธรรมชาติสร้าง ความสวยงาม อยากให้เป็นสี
พ่อจ๋า
สีจัง
ไปครับนี่ครับส่วนหัวครับอันนี้ ส่วนหัว มีตาด้วยนะพี่น้อง ดูดีๆนะครับมีตาครับ ส่วนหัวครับอันนี้ ไป เดินทางกันต่อครับ นี่ครับ ไหว้ศาลนะครับพี่น้อง กับครอบครัวมาไหว้ศาลครับ
เดี๋ยวก่อนรอก่อนกาแฟ
ครับขอพร ครับเดี๋ยวขออนุญาตขอพรด้วยครับ ตอนนี้เรามาถึงจุด
และสุดท้าย
อ๋อนั่นไง
หินงวงช้าง
มีช้าง มา เปลี่ยนกัน
ไปไหนอ๋อ
จาน
ยื่นออกมานะครับงวงช้างครับ
ใช่ใช่ ในเพชรพระอุ
อ๋อ
ได้ยินสามบานต่อละ
มา ไป น้องนาวหลอกออกไป
ยังไม่ถึง
พ่อจ๋า
อ๋อแดดจัดเลย
พ่อ
ข้างล่างก็เป็นวัดนะครับ ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามและรับชมครับขอบคุณครับ